สวัสดีค่ะทุกคน เอ๋นะคะจาก Master Jewelry ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะคะ ขับรถไปไปกับคุณก๊อฟค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปจันทบุรี ไปทำไมเหรอคะ จะเอาพลอยค่ะ เราได้พลอยมาล็อตใหม่ล่าสุดเลยนะคะ แล้วเรากำลังเอาพลอยไปอบที่จันทบุรีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการเดินทางของเราและก็การอบพลอยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ติดตามกันได้เลยค่ะ
อ่า นี่นะครับ เราก็อยู่แถวตลาดพลอยนะ ปกติจะเป็นกินร้านนี้นะครับ เป็นต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำกั้งนะครับ ร้านเจอีดังมากดัง
ก่อนแวะไปเผาพลอยก็แบบ
เออเขาก็จัดการให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็
ใช่
ร้านนี้ดีดีมาก ถ้าใครแวะมาจันทร์ก็แนะนำนะครับ ด้านหลังก็จะไปอาสาวิหารมาพระนางมาเรียก็คือเป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์ที่ดังมาก โบสถ์ที่สวยมากโบสถ์นี้ตลาดพลอยตอนนี้มันปิดอยู่เพราะว่าช่วงโควิดนะครับ
ก็เลยไม่ได้ทาชมนะไว้ข้างหน้าคุณก๊อฟทาชมได้เนาะ
โอเคโอเค ได้
โอเคกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวต่อ
อ่ะนะครับ นี่
ตอนนี้เราถึงไหนแล้วคุณก๊อฟ
เราถึงสถานที่ที่เราจะมาเป็นสถานที่รับของเรานะครับ ส่วนตัวมากๆมาเผาพลอยครับ
มาทำอะไรคะ
เผาพลอยเพิ่มนะครับ นี่ก็เผาแล้วแหละแต่ว่ายังต้องเผาเพิ่มอีกนะครับ ก็ต้องมาทำเพิ่มโอเคเดี๋ยวว่ากัน อ่า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะตรงกับกรุงเทพนี่เห็นไหมพลอยพลอยนะครับ เนี่ยนะ ก็ที่พลอยก้อนนะครับ ที่เอามาเผาเหมือนกันนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวกลับกันแล้ว
โปรเจกต์ต่อไปทำอะไรต่อ
เออเดี๋ยวต้องไปเจียนะครับ ต้องไปเจีย ต้องไปเจียต่อนะครับ อันนี้น่าจะทำเป็นหลังเบี้ยครับผม โอเค ไป let's go.